ยังตายไม่ได้ถ้ายังไม่ได้เธอเป็นเมีย สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า School Spirit เรื่องราวของไอ้หนุ่มตัวตึงของมหาลัย ที่กำลังจะได้แอมสาวแล้วแต่เกิดรถชนตายซะก่อน แต่วิญญาณของเขามีพลังวิเศษสามารถเสกตัวให้คนอื่นเห็นได้ เขาจึงกลับมาทำภารกิจพิชิตช่วงล่าง ก่อนจะคิดอีกทีว่ากูไปสวรรค์ดีไหม แล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาในมหาลัยแห่งหนึ่ง เป็นวันธรรมดาธรรมดาแต่ดูเหมือนจะมีไอ้หนุ่มคนหนึ่งที่กำลังตื่นเต้นกับวันเทศกาลวัน Groundhog ที่กำลังจะมาถึง อีกด้านหนึ่งของมหาลัย คณบดีกริมชอก็กำลังจะประกาศสร้างตึกใหม่ ที่มีพี่เขยของมันเป็นผู้รับเหมา เรียกว่ากำลังจะแดกเงินมหาลัยนะพูดง่ายๆ พวกเขากำลังรอเมดเดลีนทายาทผู้ก่อตั้งของมหาลัย บินมาจากฝรั่งเศสเพื่อมารับมอบโครงการ ว่ากันว่าเธอเป็นอีแก่หนังเหี่ยว แต่ก็ไม่มีใครเคยพบเจอเธอ และเรื่องราวกลหนก็เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้น เราก็จะได้เจอกับพระเอกของเราไอ้บิลลี่แบทสันชายหนุ่มตัวตึงประจำมหาลัย ที่คืนนี้มันแอบเข้ามาในห้องคณบดี มาพร้อมกับสาวจูดี้กะว่าคืนนี้จะมาขยี้เธอในห้อง สาวจูดี้นั้นเป็นสาวเรียนดีกิจกรรมก็เด่นทำให้เธออดกลัวไม่ได้ ว่าจะโดนจับได้ว่าเข้ามาจะกระจี้กันในห้องของกริมชอ แต่ดูเหมือนด้วยคารมของหนุ่มบิลลี่ทำให้เธอเคลิบเคลิ้มแล้วก็ถามบิลลี่ว่าเธอนั้นมีถุงไหมบิลลี่ก็บอกถุงไม่มีหรอกแม่ฉันเอาไปใส่แกงหมดแล้ว จูดี้ก็บอกถุงยางอีห่าไม่ใช่ถุงแกงด้วยความหื่นกระหายของบิลลี่ก็บอกรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูไปซื้อ เขาก็รีบวิ่งแล้วก็ออกไปขับรถไปที่บาร์แห่งหนึ่งพุ่งตรงไปในห้องน้ำที่มีตู้กดถุงยาง แล้วก็ได้ถุงยางมาสมใจอยากพ่อหนุ่มตัวตึง จากนั้นบิลลี่ก็รีบวิ่งกลับขึ้นรถเหยียบมิดไม้เพื่อหวังกลับไปขยี้แม่สาวจูดี้ให้เป็นมัน แต่แล้วระหว่างทางถุงยางเกิดตกลงไปที่พื้นหนุ่มบิลลี่ก้มลงไปเก็บแต่เงยขึ้นมาเอ้าอีห่ารถบรรทุก ตัดมาอีกทีไอ้หนุ่มบิลลี่ก็ถูกส่งตัวมาที่ห้องฉุกเฉิน หมอพยายามปั๊มหัวใจแต่ดูเหมือนก็จะสายเกินไป ตอนนั้นก็ดูเหมือนวิญญาณของเขาจะหลุดออกจากร่าง แล้วก็ได้มาเจอกับวิญญาณของลุงพิงกี้ คุณลุงของเขาที่ตายหาไปก่อนหน้านี้หลายปีแล้ว บิลลี่ก็ตกใจแล้วผมยังไม่อยากตาย แต่ลุงเขาก็บอกมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอกไอ้หลานชาย ลุงก็พาบิลลี่เดินออกมาที่ทางเดิน แล้วก็ชี้ให้บิลลี่ได้เห็นประตูของแสงสว่าง ที่จะพาเขาไปสวรรค์ แต่ก่อนจะอธิบายเสร็จตอนนั้นก็มีพยาบาลสาวสวยคนหนึ่งเดินมา ไอ้ลุงพิงกี้ก็เป็นวิญญาณของชายหื่นเหมือนกัน ก็บอกให้ไอ้หลานรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลุงมา ว่าแล้ววิญญาณของลุงพิงกี้ก็โบกมือใส่หัวของตัวเอง และแล้วตอนนั้นวิญญาณของเขาก็ปรากฏขึ้นเป็นกายเนื้อ แล้วก็เดินเข้าไปม่อสาวพยาบาล ไอ้บิลลี่เห็นเอาเสกตัวเองให้มีกายเนื้อก็ทำได้ เขาก็เลยลองทำบ้าง พอทำได้แบบนี้เขาจึงวิ่งกลับมาที่ร่างของเขา เอาถุงยางที่กำไว้ในมืออย่างแน่น เพื่อหวังกลับไปพิชิตสาวจูดี้ เขาวิ่งออกมาที่หลังโรงพยาบาลก็เสกให้ตัวเองหายตัว แล้วก็ขโมยรถของหมอมา ส่วนอีลุงที่กำลังจะพาสาวพยาบาลกลับไปที่บ้านของเธอ ตอนนั้นก็โดนเจ้านายโลกวิญญาณของเขาถามว่าไอเด็กคนนั้นมันอยู่ไหน กูสั่งให้มึงไปรับวิญญาณของมันมาทำไมมาอยู่ที่นี่ เจ้านายเขาก็บอกให้ลุงพิงกี้รีบไปพาตัววิญญาณของเด็กบิลลี่มา ไม่อย่างนั้นกูจะส่งมึงไปอยู่นรก ลุงพิงกี้ก็รีบเก็บความหื่นแล้วก็ออกตามหาหลานชายของเขา ทางด้านไอ้หนุ่มบิลลี่ก็รีบตรงกลับไปที่หอของจูดี้ใจคอมันจะมาขยี้เธอไม่เกรงใจ roommate เธอเลยเธอตื่นมาก็ตกใจเอาอีห่ามาทำไมที่นี่ถ้าโดนใครจับได้มีหวังเธอโดนไล่ออกจากทุนการศึกษาเธอก็เลยรีบไล่เขาออกไปแล้วก็บอกเดี๋ยวไปรอเจอกันที่รถแต่พอไอ้หนุ่มบิลลี่ออกมาก็เจอกับป้าคุมหอเขาก็เลยวิ่งเข้าไปแอบในห้องของใครก็ไม่รู้แล้วก็เสกให้ตัวเองหายตัวแล้วก็ได้เห็นว่าเป็นห้องของสาวสวยคนหนึ่งที่กำลังแก้ผ้ากำลังจะไปอาบน้ำด้วยความหื่นไอ้หนุ่มบิลลี่ก็สะกดรอยตามเธอไปที่ห้องน้ำแล้วก็ได้เห็นสาวสวยเปลือยกายมากมายหลายคนทำให้เขาเริ่มติดใจในการเป็นวิญญาณที่หายตัวได้เมื่อดูจนหนำใจจากนั้นเขาก็รีบลงมาที่รถแล้วก็รีบขับรถพาสาวจูดี้ไปที่มหาลัยเขาพยายามชวนให้สาวจูดี้ไปขยี้กันเธอวันนี้ไม่ต้องไปเรียนแต่เธอก็บอกไม่ได้วันนี้เธอมีธุระสำคัญต่อมาไอ้หนุ่มบิลลี่ก็รีบกลับมาที่หอของเขาแล้วก็รีบปลุกเพื่อนของเขาเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเทศกาล Groundhog และเขาอยากจะจัดงานปาร์ตี้ให้เต็มกราฟเขาก็รีบบอกไอ้หนุ่มลาสตี้เพื่อนของเขาให้ออกไปจากห้องเขาต้องเก็บกวาดห้องเพื่อเตรียมรับศึกแม่สาวจูดี้ที่กำลังจะมาแต่แล้วตอนนั้นแม่สาวลิต้าก็โผล่มาและดูเหมือนว่าเธอจะเป็นสาวที่เพื่อนของเขานั้นมันแอบชอบจากนั้นเมื่อสาวจูดี้เรียนเสร็จไอ้หนุ่มบิลลี่ก็มาหาเธอที่หน้าห้องเรียนแต่ก็ได้เห็นว่าไอ้หนุ่มเนิร์ดคนหนึ่งกำลังพูดจาว่าร้ายเขาหวังว่าจะเอาสาวจูดี้ไปกินแทนปากดีนักนะมึงบิลลี่ก็เลยเสกให้ตัวเองหายตัวแล้วก็แกล้งเอาโยเกิร์ตราดหัวของมันจนสาวจูดี้นั้นงงว่ามึงเป็นอะไรของมึงวะเนี่ยจากนั้นเขาก็รีบโผล่มารับสาวจูดี้ไปตอนนั้นบิลลี่ก็ถามเธอว่าเธอจะไปแวะบ้านฉันสักสิบนาทีจะได้ไหมจูดี้ก็บอกไม่ได้วันนี้ฉันยุ่งมากไอ้บิลลี่ก็ไม่ยอมแพ้บอกว่าแหมรถสตาร์ทไม่ติดเลยเธอมันก็แกล้งไปเปิดกระโปรงดูแล้วก็บอกจูดี้มาช่วยดูนี่หน่อยจากนั้นกูก็ฉีดน้ำราดเสื้อมึงซะเลยสาวจูดี้ก็บอกว้ายตายแล้วเสื้อฉันเลอะแบบนี้ฉันไปทำงานต่อไม่ได้บิลลี่ก็บอกดีเลยน้องจ๋างั้นไปแวะที่บ้านพี่ก่อนคือมึงจะเอาให้ได้อะว่าง่ายๆพอไปถึงมันก็พาเธอเข้าห้องแล้วก็ไปยืมเสื้อของแม่สาวลิต้ามามันรีบวิ่งกลับขึ้นไปเพื่อหวังจะปิดบัญชีแม่สาวจูดี้โดยที่ตอนนี้ไอ้ลาสตี้กับแม่สาวลิต้าก็แอบฟังอยู่แต่ยังไม่ทันจะเผด็จศึกเลยตอนนั้นลุงพิงกี้ก็มาถึงแล้วก็มาเคาะห้องไอ้บิลลี่บิลลี่ก็บอกลุงครับผมขอเวลาสักสิบนาทีจะได้ไหมสาวจูดี้ก็ตกใจแล้วก็รีบใส่เสื้อแล้วก็วิ่งหนีออกไปลุงพิงกี้ก็บอกไม่ได้เราต้องรีบไปกันแล้วแต่แล้วตอนนั้นเพื่อนสาวสวยของเขาก็มาถึงที่บ้านไอ้บิลลี่ก็เลยใช้ความสวยของเพื่อนเขาล่อความหื่นของลุงไว้แล้วก็แอบหนีตามแม่สาวจูดี้ออกไปเขารีบขับรถพาเธอไปที่บ้านของคณบดีกริมชอมาถึงบ้านกิมชอก็ได้เห็นว่าเขามีลูกสาวอยู่ด้วยส่วนจูดี้นั้นก็เข้าไปในบ้านเพื่อคุยกับกิมชอดูเหมือนว่าคณบดีจะไม่ค่อยชอบหน้าไอ้หนุ่มบิลลี่สักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นหนุ่มตัวตึงตัวแสบประจำมหาลัยตอนนั้นลูกสาวของเขาก็พยายามมาเล่นกับไอ้หนุ่มบิลลี่พอมันออกมาเห็นพอดีก็ด่าบิลลี่ว่ามึงอย่ามายุ่งกับลูกสาวกูนะจากนั้นกริมชอกับแม่สาวจูดี้ก็เดินทางไปที่สนามบินเพื่อรอรับสาวแก่เมดาลีนพอทั้งคู่เห็นหญิงแก่เดินออกมาก็รีบเข้าไปรับแต่ปรากฏว่าสาวแก่คนนี้ไม่ใช่และแล้วแม่สาวเมดาลีนตัวจริงก็ปรากฏตัวเธอไม่ใช่สาวแก่แต่ยังเป็นสาวสวยเช้งกระเดะสองคนก็งงแดกกันไปเลยมึงจากนั้นหนังตัดมาเราก็จะได้เห็นว่าคุณลุงพิงกี้ตามมาหาไอ้หนุ่มบิลลี่ที่หอหญิงตอนแรกอีป้าคุมหอก็ถามว่ามึงเป็นใครกำลังจะไล่เขาออกไปแต่คุณลุงก็หายตัวเขาเดินขึ้นมาบนหอหญิงและได้เห็นสาวที่กำลังหลับไหล ความหื่นของเขาก็ได้ทำให้คุณลุงนั้นออกลอกลู่นอกทางอีกแล้วลุงพิงกี้ขอเวลานอกขอเวลาไปแตะอ่างสาวที่กำลังหลับแต่ก็โดนสาวตบหน้าหันและนึกว่ายุงมาตอมตอนนั้นวิญญาณหัวหน้าเขาก็โผล่มาตามบอกว่าให้เวลามึงถึงเที่ยงคืนนะถ้ายังเอาวิญญาณมันกลับมาไม่ได้ละมีเหลืองจากนั้นเราก็จะเห็นว่าคณบดีกิมชอกับแม่สาวจูดีกำลังพาแม่สาวเมดาลีนนั้นมาทัวร์มหาลัยแต่ในขณะที่กำลังพาเธอนั้นไปดูตึกใหม่กลิมชอก็ได้เจอกับพวกเด็กตัวตึงที่กำลังจะมาจัดงานปาร์ตี้เขาก็ได้รีบแหกปากแล้วก็วิ่งไล่ให้พวกมันออกไปโดยที่ลืมไปเลยว่าสาวเมดาลีนก็อยู่ด้วยเธอก็บังเอิญได้ไปเจอกับไอ้บิลลี่บิลลี่ก็ได้ตกตะลึงในความงามของเธอแต่ยังไม่ทันจะได้คุยกันตอนนั้นกลิมชอก็วิ่งกลับมาบิลลี่ก็เลยหายตัวแล้วก็ปาเค้กใส่หัวมันซะเลยจากนั้นคุณกิมชอก็พาสาวเมดาลีนกลับมาที่บ้านและแนะนำเธอให้รู้จักกับลูกสาวของเขาเธอก็มาถามลูกสาวของกิมชอว่าอะไรคือวัน Hog Day น้องน้อยตัวดีก็บอกว่ามันเป็นงานปาร์ตี้ถ้าพี่อยากรู้แล้วเดี๋ยวหนูพาไปเธอก็พาเมดาลีนกลับไปที่มหาลัยโดยเมดาลีนก็บอกเธอว่าห้ามบอกใครว่าฉันเป็นเจ้าของโรงเรียนบอกว่าเป็นญาติเธอมาจากแคนาดาก็แล้วกันจากนั้นพวกเธอก็ไปพบกับบิลลี่บิลลี่ก็จำได้ว่าสาวคนนี้นะเป็นคนที่ถูกตาต้องใจพวกเธอก็ขอขึ้นรถไปกับเขาแต่ขับมาได้ไม่นานไอ้บิลลี่ก็โดนตำรวจจับพอลืมไปเลยว่ารถที่ขับอยู่นะขโมยมาจากพี่หมอสุดท้ายบิลลี่ก็โดนจับเข้าคุกแต่พวกสาวๆก็ใช้เสน่ห์ของเธอล่อลวงตำรวจหื่นแล้วก็ขโมยกุญแจมาแล้วก็พาไอ้บิลลี่นั้นหนีออกมาได้จากนั้นแม่สาวเมดาลีนก็ขับรถพาบิลลี่มาส่งที่บ้านเขาก็ขอร้องให้เธออยู่ต่อกับเขาสัก สองสาม ชั่วโมงแต่เธอก็บอกว่าไม่ได้คืนนี้ฉันมีธุระเอาเป็นพรุ่งนี้ละดีไหมบิลลี่ก็รู้ดีว่าชีวิตเขาคงไม่มีวันพรุ่งนี้เพราะว่าเขาน่ะตายห่าไปแล้วเขาก็เลยขอจุ๊บเธอเป็นการส่งลาพอตกดึกคืนนั้นคุณกิมชอก็พาสาวเมดาลีนกับจูดี้ไปที่งานเลี้ยงที่มหาลัยส่วนอีลูกสาวเมื่อพ่อออกไปได้ไม่นานเพื่อนๆก็มารับไปงานปาร์ตี้วัน Hog Day มาถึงที่งานก็มีเหล่าวัยรุ่นกำลังปาร์ตี้กันอย่างเมามันโดยมีหนุ่มบิลลี่ของเราเป็นตัวตั้งตัวตีงานปาร์ตี้ก็จัดขึ้นใกล้ๆงานเลี้ยงกลิมชอก็บอกเสียงดังชิบหายแล้วก็ไล่ไอ้หนุ่มเนิร์ดไปบอกให้งานปาร์ตี้นั้นปิดลงไอ้หนุ่มเนิร์ดก็เดินไปโวยวายแต่สุดท้ายก็โดนเล่นโดนจับเล่นสไลเดอร์และสุดท้ายก็เมามันไปกับงานปาร์ตี้เหมือนกันส่วนทางด้านไอ้ลัสตี้ก็ถามบิลลี่ว่ามึงเป็นอะไรของมึงวะทำหน้าเหมือนว่าจะตายวันพรุ่งนี้บิลลี่ก็พยายามบอกว่ามันตายไปแล้วจริงๆมันโดนรถชนไอ้สองคนนั้นก็ไม่เชื่อบิลลี่จึงบอกให้ลัสตี้กับลิต้ารีบๆสารภาพรักกันซะเพื่อเห็นแก่กูฉันรู้ว่าทั้งสองคนน่ะชอบกันแล้วทำไมไม่โบ๊ะบ้ากันสักทีล่ะตอนนั้นบิลลี่ก็อดคิดถึงแม่สาวเมดาลีนไม่ไหวเขาก็แอบเข้าไปที่งานเลี้ยงเพื่อตามหาสาวเมดาลีนและก็ชวนเธอออกมาเดินเล่นบิลลี่ก็ได้เล่าเรื่องราวของมหาลัยให้สาวเมดาลีนฟังและบอกว่าวัน Hog Day นั้นมีความหมายกับเขามากแต่ก็ไม่เคยได้รับทุนการสนับสนุนเพราะว่าเงินของมหาลัยนั้นจะถูกใช้ไปกับสิ่งที่กลิมชอนั้นเห็นด้วยระหว่างนั้นที่งานเลี้ยงของกลิมชอทุกคนก็ต่างรอว่าแม่สาวเมดาลีนนั้นหายไปไหนเพราะว่าเธอนั้นเป็นทายาทของเจ้าของมหาลัยทุกคนรอให้เธอนั้นมากล่าวเปิดงานมอบทุนการศึกษาโดยที่ตอนนี้แม่สาวเมดาลีนก็กำลังไปปาร์ตี้กับไอ้หนุ่มบิลลี่ตอนนั้นเองเธอก็พยายามจะบอกความจริงกับเขาแต่ยังไม่ทันจะบอกเลยตอนนั้นไอ้กลิมชอก็โผล่มาเพื่อจะเอาตัวเธอกลับไปที่งานเลี้ยงแต่บิลลี่ก็รีบพาตัวเธอหนีมากิมชอทนไม่ไหวแล้วไก่พวกวัยรุ่นพวกนี้เขาก็เลยขวานไปจามสวิตช์ไฟให้ดับลงในขณะที่ห้องกำลังมืด ตือบิลลี่ก็ได้จุ๊บกับเมดาลีนอีกครั้งสุดท้ายงานปาร์ตี้ก็ถูกปิดลงแต่ลูกสาวของกิมชอก็บอกวิธีกับเมดาลีนว่าจะเอาคืนพ่อของเธอยังไงสุดท้ายเมดาลีนก็ขึ้นไปประกาศว่าเธอตัดสินใจแล้วว่าเธอจะมอบทุนการศึกษาแต่ไม่ใช่เพื่อสร้างอาคารใหม่ซึ่งเป็นสิ่งที่นักศึกษาทุกคนไม่ต้องการแต่เธอจะใช้เงินเพื่อสร้างศูนย์การศึกษาขึ้นมาใหม่และกำหนดให้วัน Hog Day เป็นวันหยุดของมหาลัยและให้มีการจัดงานปาร์ตี้ขึ้นในทุกๆปีเหล่านักศึกษาก็ดีใจกันใหญ่คนที่หน้าแหกนั่นก็คือไอ้กิมชอกับพี่เขยของมันที่อดแดกค่าคอร์รัปชันค่าตึกเลยมึงจากนั้นทุกคนก็ไปงานปาร์ตี้กันต่อที่บ้านของกิมชอที่นั่นบิลลี่ก็ได้เจอกับลุงพิงกี้อีกครั้งที่มาย้ำเตือนเขาว่าเขามีเวลาถึงแค่เที่ยงคืนสุดท้ายบิลลี่ก็พาเมดาลีนไปคุยกันบนหลังคาคุยกันอีท่าไหนไม่รู้เสื้อผ้าไม่อยู่เลยสักชิ้นตอนนั้นทุกคนก็ออกมาแล้วได้เห็นแสงประหลาดและก็ได้นึกขึ้นได้ถึงเรื่องราวที่บิลลี่บอกว่าเขานั้นตายไปแล้วสุดท้ายลุงพิงกี้ก็ได้มาตามบิลลี่เพื่อให้ไปที่โรงพยาบาลก่อนจะถึงเวลาเที่ยงคืนเพื่อนๆทุกคนและเมเดลีนก็ได้ตามมาส่งด้วยแม้จะทำใจยากในการบอกคำล่ำลาแต่สุดท้ายบิลลี่ก็วิ่งไปที่ประตูแห่งแสงลุงบิลลี่ก็บอกให้เขานะวิ่งเข้ามาก่อนที่เวลาจะหมดลงแต่แล้วตอนนั้นบิลลี่ก็เกิดเปลี่ยนใจเขายังไม่อยากที่จะไปสวรรค์เจ้านายของพิงกี้ก็บอกเวลาเนี่ยหมดลงแล้วลุงพิงกี้ก็บอกให้บิลลี่นั้นโชคดีบิลลี่ก็นึกว่ากูต้องตกนรกแน่ๆแต่สุดท้ายแล้วเราก็จะเห็นว่าวิญญาณของเขาได้กลับเข้าไปในร่างและก็ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งและเขาก็ได้รอดตายและได้มีความสุขกับสาวเมดาลีนและเพื่อนๆเขาต่อไปและหนังเรื่อง School Spirit ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้กูละเชื่อเลยแหมเรื่องแค่นี้ก็เอามาทำเป็นหนังได้แล้วเพื่อนๆล่ะครับเป็นยังไงกันบ้างชอบกันบ้างหรือเปล่ากับเรื่องราวของไอ้หนุ่มหื่นที่วิญญาณออกจากร่างสำหรับภาพยนตร์เรื่อง School Spirit ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดห้า ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปเพียง สี่จุดสอง คะแนนสุดท้ายนี้ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
លើកដាច់លើកដាច់ឆ្ងល់អ្នកដែលជួបជុំស៊ីផឹកកាន់កែវជុលផឹកថាលើកដាច់លើកដាច់អ្នកខ្លះទើបតែចេញមកពីពេទ្យអង្គុយលេងបានមួយផ្លែតក៏លើកដាច់លើកដាច់បើផឹកធម្មតាទៅវិថីចុះចាំបាច់បខំអីឲ្យលើកដាច់លើកដាច់បើផឹកធម្មតាមិនសម្រេចផឹកតែលើកដាច់មិនបាច់ហៅខ្ញុំទេណារាប់អានរាប់ចេញមកពីចិត្តកុំរាប់ហើយក៏តែលើកដាច់លើកដាច់អ្នកខ្លះរាប់តែពេលស្រវឹងពេលស្វាងស្ងាត់ឈឹងព្រោះមិនបានលើកដាច់ល្ងាចឡើងដឹងតែទេហើយគ្នាអាំងមន់អាំងទាទិញស្រារួចស្រេចពេលផឹកតាំងអង្គុយវែកអ្នកណាលើកមិនដាច់បាច់រាប់អានទេណា។